ทีมันพูดบนรถไว้นะว่าจะเอา FMVP
ปีนี้ของผมนะ
โอ้คอนแทคเลนส์กิ้งว่ะ
handmade
แต่วันนี้ผมจะไปกลายเป็น 3-2 ชนะแล้ว
เอาเล่นอร่อยเดียว
เราเดี๋ยวคุยเรื่องเจอร์ซี่ของเราดีกว่าเนาะเพราะว่าคนพูดถึงเยอะแล้ว ก็คือชนะเนี่ยที่ชอบพูดในห้องตอนดูแข่งที่พูดเกี้ยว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 
ไม่กูจะเอาผมสีออกให้หมดเนี่ยจริงๆบอกจะบอกเขาตัดผมสีออกให้หมดเดี๋ยวกลายเป็น skinhead
skinhead เลยนะ skinhead จริงนะ
อันนี้โมโม่ใช่ไหมเพื่อน
ทีมันพูดบนรถไว้นะว่าจะเอา FMVP
ปีนี้ของผมนะ
ได้แชมป์ลีก
3 วันเข้าโปรลีกเอ้ย3 วันเข้าเพย์ออฟ
ประวัติศาสตร์
ประวัติศาสตร์ที่เกียรติขึ้นมาใหม่
จริง รอบนี้รอบเดียวพอ
โอ้ของไอ้ไก่ ไก่อะไร
อร่อยอร่อยอร่อยของฟรีอร่อย
เฮ้ยแฟนคลับซื้ออะไรมาให้
คามูครับ หวานหวาน25นะ
หวาน25นี่หวานยัง
หวาน หวานอยู่
ใครกินหวานร้อย
ใครกินหวานร้อยไม่รู้ระวังนะโดนตัดขานะ
โอ้คอนแทคเลนส์กิ้งว่ะ
กับการตื่นเช้าอีกครั้ง
ของดี
ปกติคนไม่ทำกันอ่ะ
มีคนจะให้พี่ลงรูปโอมถอดเสื้อโอนให้10,000นะ
ตลกแล้ว
พี่ก็เลยส่งไปคนเราต้องใช้ตังค์ต้องกินต้องใช้ พี่ก็เลยส่งไป
ต้องกินต้องใช้เว้ย
เอโบหูหน้าตึงเลย
วันนี้
ปกติ EA มันเก่ง
ขนมปังกระเทียมแล้วก็บาร์บีคิว handmade
แต่วันนี้ผมจะไปกลายเป็น 3-2 ชนะแล้ว
เอาเล่นอร่อยเดียวขอคำหนึ่งนะครับ
เป็นไงบ้าง
ของพี่ต่อที่กินคือเด็ดทุกอย่าง
แล้วถ้าเกิดเล่นถึงเกม5
บวกกันมัน8แล้วไม่2 คน
วันนี้
8แล้ว
วันนี้ไม่มีทาง 3-2 น่ามีแค่ 3-1
โอ้โห
เฮ้ย
ลูกอมเป็นสีแดงอ่ะวันเนี้ย
เฮ้ยหน้าโอเล่มีสีอื่น
เหนื่อยพวกมึงไว้
วันนี้แหละวันนี้นี่แหละ
โอเล่สีอื่นกูไปซื้อกางเกงในสีแดงมาใส่แล้วกัน
รู้แม่เหรอ
เนื่องจากว่าวันนี้เราแข่งคู่แรกก็เลยวันนี้ก็เลยไม่มีกี้มีครัวไอพี่เคเราก็ไม่มีเพราะว่าแข่งวันศุกร์ส่วนใหญ่ถ้าเป็นแบบว่าแข่งวันศุกร์หรือว่าแข่งคู่แรกอย่างเงี้ยก็จะแบบว่านั่นแหละมันก็ไม่ทัน
บอกไปว่าหนูมาสาย
หนูไม่ได้มาสาย แล้วก็โดนัทตั้งแต่ตอนนั้น
EP แรก
ที่รีเฮาหายไปแล้วเอาจริงหนูไม่รู้หายไปไหนนะ
อยู่ห้องซ้อมแล้ว
โอ้โหวันพฤหัสก็ มันก็น่า มันสู้ ถ้าใครอยากให้กิมมี่กับโคเอาอะไรมาให้พี่ๆชิมหรือเอามาให้ทำก็ส่งโอ๊ย <laughs> ก็ส่งมานะคะเพราะว่าเป็นครั้งสุดท้ายแล้ว ก็วันนี้ในรายการโคด้าทองนะคะ ก็คือจะมาสัมภาษณ์พี่ป้อมกันนะคะ ก็คำถามแรก โลโก้ของ Talon เนี่ยค่ะ เป็นสัตว์อะไรเหรอคะ
เซเลอร์มูน
ต่อมานะคะก็คือหนูสงสัยว่าทำไมทีมเราถึงเป็นชื่อทาลอน
ทีมเราเป็นชื่อทาลอน
ทำไมถึงชื่อทาลอน
ที่ว่าเพราะไม่ใช่ทาจิ
ไม่ใช่ทาจิเลยเป็นทาลอน คำถามนี้ก็เห็นมาเยอะนะ ตามกงตามกลุ่มตามเพจทำไมคาเฟนี่ของทีมเราถึงแพ้เยอะ
เพราะว่ามันไม่มี skin เซเลอร์มูน
เพราะว่าโลโก้ของเราเป็นเซเลอร์มูนด้วย
ใช่
คือถ้ามีก็คือชนะเลย
ใช่
ไม่ว่าใครเล่น
ใช่ เพราะเราบูชาเซเลอร์มูน
ซีซั่นหน้าเนี่ยเราเดี๋ยวเราคุยเรื่องเจอร์ซี่ของเราดีกว่าเนาะเพราะว่าคนพูดถึงเยอะแล้ว ก็คือซีซั่นหน้าเนี่ยเป็นเรื่องที่คนพูดถึงเยอะมากเลยคือเรื่องสีของเจอร์ซี่ของเรา คือซีซั่นหน้าเนี่ยอยากให้ใส่เจอร์ซี่หรือเราจะถอดออก
จริงๆ ต้องบอกคนดูว่าที่พวกเราทั้งตีแบดทั้งฟิตเนสอยู่ทุกวันเนี่ย เพราะว่าซีซั่นหน้าเนี่ยจะถอดเจอร์ซี่ออก แล้วก็โชว์ one pack
ก็คือนั่งแข่งแบบ no jersey แล้วสปอนก็คือแปะสติกเกอร์เอา
สัก
เรื่องของแชมป์ที่เราอยากได้เนี่ย สอบถามได้ไหมว่าเป็นเรื่องของที่เราอยากได้เป็นแชมป์โปรลีกหรือว่าลูกชิ้นแชมป์
เราอยากได้ทุกแชมป์
แชมป์เลย
ทุกแชมป์เลย
อะไรก็ตาม
โดยเฉพาะลูกชิ้นแชมป์เนี่ยสำเพ็งชอบ
จริงเหรอ สงสัยอยู่อีกอย่างพี่ป้อมคือ เวลาแบบที่ชอบพูดในห้องตอนดูแข่งที่พูดเกี้ยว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  คือใช่สิมีเกี้ยวเหรอ
ไม่ใช่ครับ มันคือหมาล่าเกี๊ยวซ่าแซบซูด
เกี๊ยวเกี้ยวที่ตะโกนในห้องทุกครั้งที่แข่ง
เกี๊ยวซ่าหมาล่าแซบซูด มาจากคำนี้
ปกติอยู่ในแคมป์เนี่ยพี่ป้อมเสียงดังสู้คนอื่นได้ไหมคะ
ปกติถ้าอยู่ในแคมป์เนี่ยนะจะมีเสียงดังอยู่เสียงเดียวสำเพ็งกลน
เพลงกล
ใช่สำเพ็งนี่จะนอนหลับตลอดแล้วก็จะกลน
คือที่ได้ยินมาคนอื่นเสียงดังหรือหูดับอะไรก็คือไม่จริง
ไม่ใช่ มาจากเสียงกลของสำเพ็ง
เสียงกลอย่างเดียวเลยแล้วพี่ป้อมนอนกลไหม
ไม่กล
แต่ว่าที่ได้ยินมาคือห้องที่โดนแยกไป3คนมี IPodpro NTNZ และมิสกัน คือรวมคนที่นอนกลดังที่สุดไม่ใช่จริง
ต้องบอกงี้เรากำลังทำ beat เพราะเราฝึกแรปกันไม่ใช่เสียงกลนะครับเสียง beat แล้วเราไปฝึกแรปผัดกันแรปคนละท่อน
ไอ้กีฬาใส่อยู่ล่างอาติไปแล้ว
เฮ้ยดูกูดิดูกระเบนตายเฮ้ยดูกูดูกูดูมาละเฮ้ยเราจับแล้วเฮ้ยเราจับเฮ้ยเอาดิ
ตาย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 
ตายสวยดูกูดูกู
เฮ้ย
ไม่จับ
เลย
ไอ้ลีไอ้ลี
ไอ้ลีหน่อย
ไอ้ลีไอ้ลีไอ้ลีตายไอ้ลีตายไอ้ลีตาย
กูตายเหมือนกันเพื่อน
เรียบแปลงร่างมาแล้วแปลงร่างมาแล้วแปลงร่างมาแล้ว
กระเบนตายกระเบนตาย
สวยนอนดูเรียบ
หมดหมดหมด
ตาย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 สวยสวยมาจบมาจบมาจบจบ
มันจับแล้วมันจับแล้วมันจับแล้วคีล่ามาหลัง
กูช็อกกูช็อกกูช็อก
ตายคีล่าพี่สับ
เฮ้ยตีบ้านตีบ้าน
มันเคลียร์ไม่เคลียร์
ไม่เคลียร์ไม่เคลียร์ไม่เคลียร์เวฟ เล่นคนเลยเล่นคนเลย
คนได้คนได้
เกี่ยวได้นะเว้ยถ้าเป็นไม่จบอ่ะ
ตายตายจบแล้ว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 
ไอ้เช็คมาแล้ว
เฮ้ยลิเตอร์
ต้องปิงเฮ้ย
มีตัวกระโดดมากลาง
ปิงเราปิงเราปิงเราเอ้าตายเลย
เฮ้ย สวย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 
ดอได้ปะ
มาหน่อยละดอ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 
เอาเลย
ตีมี่ตีมี่ตีมี่
มั่วมั่ว
ตีมี่ตีมี่ตีมี่ก่อนตีมี่ก่อนดูอยู่พี่อมดูอยู่
แป๊บนึงแป๊บนึง
ไปให้
สวยสวยมาสมาสมา
ดันต่อดันต่อ
หน้าตายนะเว้ย
สุดสุดสุด
ไม่มีชุบไม่มีชุบ
ห้าดูดีดูดีลงมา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 
ลิเตอร์ฟิกแล้ว
ลิเตอร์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 ก่อน
มุงด้านหลังมุงด้านหลัง
ลิเตอร์ชบลิเตอร์ชบมวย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 
ฟิกเตอร์
กูรีมาเลือดเต็มกูรีมาเลือดเต็ม
แล้วดอยจะตายทีเดียว
ตีไม่ตายตีไม่ตายไม่ตาย
ลิเตอร์ตายลิเตอร์ตาย
กูดึงกูดึงกูดึง
ดีดึงดี
ไปให้ไปให้ตันต่อตีตี
มา
ขอสองขอสองขอสอง
มาอยู่มาอยู่มาอยู่
เลยเลยเลย
เฮ้ยดอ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 สุดท้ายสุดท้าย
ดอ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 ตายจบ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 เฮ้ยใครเรียกกลับบ้านไหมอะไรอ่ะ
กูกลับมาแล้วอ่ะ
สมองเค
กูขอเอ็ม
สวย มัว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 
เฮ้ย
ถึงบ้านถึงบ้านถึงบ้านเฮ้ย
หนึ่ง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 
สวย
ไม่มันจะบี
มันจะมีมันจะมีมันจะมี
มันเล่นได้นะเว้ยถ้ามันเล่นอ่ะมันปิด
มาดัดกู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 
ปิดดิ
ต้องเอาเทียวต้องเอาเทียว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 ต้องยัดเทียวนะเว้ย
เดี๋ยวฟิกเดี๋ยวฟิกเดี๋ยวฟิก
เทียวตายเทียวตายเทียวตายกูได้เทียวกูได้เทียว
โอเมก้าพอดพอดโอเมก้าโอเมก้า
กูลงไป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 
เปิดกูเพื่อนมัน
ไม่ไม่ไม่
แม็กแล้ว
หลามแม็กแล้วหลามแม็กแล้ว
ดูด้วยดูด้วยมัน
หลามดาใหม่แล้วหลามดาใหม่แล้วสกัดก่อนสกัดก่อนได้ปะ
ไอ้พอดึงมาไอ้ดึงมาดึงมา
สวยมอนมอนไหล
ดูไอ้มอนดิ
มอนบิ๊กเกอร์
มารับอยู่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 
ไม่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 
ดึงยาวดึงยาว
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววิ่งเดี๋ยววิ่ง
ฟิกฟิก
โมโมโมตายตายดึงมาพี่อม
ผมไม่กล้าแทงไปแล้ว
ไปดูดูดูไอพีเลย
กูแทง
โป๊สองเหรอโป๊สองไหม
โป๊สองโป๊สองโป๊สอง
ถอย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 
ดึงมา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 
แม็กหลามแม็กหลามแม็ก
กูจับหลามกูจับหลามกูจับหลาม
ลาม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 
โอเมก้าบล็อกกู
กูตันให้กูตันให้
เทียวตายเกิน
ตายนะเว้ยกูตายนะ
เอ้ยตีบ้านได้บ้านเดี๋ยวไปตีบ้านเดี๋ยวไปตีบ้านเดี๋ยวไปตีบ้าน
ตีบ้านจบแล้ว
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 กูเองกูตีบ้านเอง
ถือว่าเป็นของขวัญวันเกิดพี่อ้อมครับ
มันเกิดครับ
เนี่ยดูดิมันเดินดีเว้ย
น้องๆเอาให้
มันเดินโคตรดีเลยดูนะเนี่ยมันเดินแบบหลบและไอพีแบบเหมือนโป๊กหนึ่งแบบโป๊กสองระยะสุดท้ายพอดี
ใช่
ดูนะปึ๊บปึ๊บเนี่ยมันเดินอ่อยปะดูดิสุดจัด
ของจริง
ชัวร์ไอพีชัวร์ เฮ้ยเอาได้วะไหนไอโอก็ได้เลยเยอะที่หมายเลย
ไม่ทำ damage สามด้วย
ใคร เฮ้ยเฮ้ย
เย้
เกินไปว่ะไอ้นี่มันเกินไปว่ะ เออ โป๊กสองสยองว่ะเฮ้ยสยองเกินโป๊กสอง
คนเดียวไอ้เหี้ยมีเพื่อนแอกแล้ว แอมแบ็ก
เฮ้ยรอบนี้เจ็บจริง เจ็บอ่ะ
เป๊ะเนี่ย
ถ่ายผมแล้วไหม
ก็วันนี้นะครับชนะไปได้ 3-0 โหดมาก
พรุ่งนี้ไม่มีแข่งนะไม่ต้องบอกแม่มาส่งแข่ง
วันนี้ไม่มีแล้วโป้งหนึ่งไม่ว่าโป้งสองไม่ได้ครับชนะเลย
ไอทีมาไม่มีออฟไม่ได้แล้วใช่ไหม
เฮ้ย เข้าเพย์ออฟก่อน เอาเข้าเพย์ออฟก่อน
ไม่พี่ชายผมโหดพี่ชายผมโหดมากแต่เดี๋ยวเจอกันอีกฟอร์เรน
เจอกูมึง
เดี๋ยวหลายรอบแล้ว
ง่ายเลย ไป
คนขายคนด้วย